หลังจากที่เหล่าทัพโซจาก7ราชวงศ์ใหญ่พยายามสร้างโลพลังบาเรียป้องกันขึ้นมาป้องกันการโจมตีของพวกปีศาจกลุ่มนี้เอาไว้ซึ่งผนึกที่พวกปีศาจโจมตีเข้ามานั้นมันก็จะเป็นกับดักระดับ8กันเลยทีเดียวนะครับผมเหล่าท่านโซจาก7ราชวงศ์ใหญ่ในตอนนี้ก็พยายามสร้างพลังโรบาเรียระดับ7ขึ้นมาเท่านั้นแต่พวกเขาเองก็ยังไม่สามารถทำได้นะครับเพราะเนื่องด้วยที่มันก็ยังมีการโจมตีเข้าโจมตีพวกเขาเข้ามาแบบรัวๆจึงทำให้การสร้างพลังโรบาเรียระดับ7ขึ้นมาพวกเขาเองก็เลยไม่สามารถที่จะทำมันได้ปล่อยไปแบบนี้นานๆต่อไปทุกคนก็คงจะต้องตายอย่างแน่นอนนะครับจึงทำให้พระเอกที่เห็นเช่นนี้ก็ขัดหูขัดตาซึ่งจริงเป็นถึงเหล่าทัพโซจาก7ราชวงศ์ใหญ่ไม่มีแม้กระทั่งความสามารถในการสร้างพลังโรบาเลียระดับ7ขึ้นมาได้ในตอนนี้พระเอกก็ได้โชว์เองนะครับผมนำเอาธงสมบัติของเหล่าทัพโซจาก7ราชวงศ์ใหญ่มายึดมาอยู่ในการครอบครองแบบไม่ขอนะครับผมที่จะแสดงความเทพให้เหล่าท่านโซจาก7ราชวงศ์ใหญ่ได้รับรู้ว่าความเทพที่แท้จริงการสร้างพลังโรบาเลียระดับ7นั้นมันจะยากขนาดใดกันเชียวพวกเจ้าน่ะไม่ได้มีความสามารถเอาซะเลยจึงทำให้เหล่าโซจาก7ราชวงศ์ใหญ่พวกเขาเองไม่ยอมอยู่แล้วนะครับผมก็คิดว่าพระเอกเป็นเพียงแค่เด็กออนดอยเท่านั้นกล้าที่จะมาล้อเล่นกับพวกเขาแบบนี้พุ่งเข้ามาเพื่อโจมตีพระเอกเลยนะครับแต่ก็ไม่สามารถที่จะเข้าใกล้พระเอกได้ถึงแม้ความแข็งแกร่งของพวกเขาจะมากกว่าพระเอกก็ตามนะครับพระเอกใช้เพียงแค่อาวุธของเขาในการโจมตีสวนกลับไปทั้ง4คนก็เรียกได้เลยว่าไม่สามารถต้านทานการโจมตีของพระเอกได้ถูกลอยกระเด็นไปคนละทิศคนละทางเลยทีเดียวนะครับเพียงแค่ระยะเวลาไม่นานเท่านั้นพระเอกที่ได้ยึดธงของเหล่าทัพโสมาได้ในตอนนี้ก็สามารถสร้างพลังโรบาเลียระดับ7ขึ้นมาได้อย่างง่ายดายนะครับในตอนนี้ทุกคนก็ถึงกับตาประกันอึ้งตกใจตาค้างกันเลยทีเดียวนะครับไม่คิดเลยว่าในคำพูดของไอเด็กคนนี้จะพูดจริงและก็สามารถทำได้ช่างเป็นเด็กที่อัจฉริยะเลยจริงๆแต่ทุกคนก็ไม่ได้พูดออกมานะครับเก็บเอาไว้ในใจเท่านั้นเพราะพูดออกมากลัวพระเอกเหลิงนะครับแต่ถึงแม้พวกเขาจะสามารถสร้างบาเรียระดับ7ขึ้นมาได้ก็ตามแต่พลังการโจมตีรูปแบบของพวกปีศาจที่สร้างขึ้นมันเป็นรูปแบบระดับ8มันก็ต้องมากกว่าพวกเขาอยู่แล้วพลังโรบาเลียที่พระเอกสร้างขึ้นมานั้นก็อยู่ได้เพียงแค่ครึ่งชั่วโมงพวกเขาก็คงจะต้องหาวิธีในการที่จะหาจุดที่พวกปีศาจนั้นอยู่ทำการโจมตีพวกมันพวกเขาถึงจะสามารถหนีรอดออกมาจากที่นี่ได้เพราะถ้าเกิดว่าปล่อยไปแบบนี้เรื่อยๆแล้วล่ะก็พลังโลบาเลียที่ถูกสร้างขึ้นจะต้องทำลายพวกเขาเองจะต้องถูกกับดักพวกปีศาจโจมตีแล้วก็ฆ่าตายกันหมดแน่นอนนะครับในตอนนี้ทุกคนก็ต้องคิดหนักกันมากพอสมควรนะครับถ้าเกิดว่าไม่คิดหาวิธีในการทำลายกับดักระดับ8ของพวกปีศาจนี้พวกเขาเองก็คงจะไม่รอดหนีออกไปจากที่นี่ได้แม้แต่คนเดียวแน่นอนแถมก็ดูเหมือนว่าหลังจากที่พวกปีศาจมันได้มาเจอกับพระเอกแล้วมันก็รับรู้ได้เลยนะครับว่าพระเอกก็จะเป็นไอเด็กชินเจินคนนั้นคนที่เคยเข้ามาในห้วงพลังจิตของเขาและก็ยังสามารถรับรู้ตัวตนที่แท้จริงของเขาได้อีกด้วยในตอนนี้ก็จะมีความแค้นกับพระเอกมากก็เลยได้พูดป่าวประกาศบอกกับทุกคนที่อยู่ที่นี่ไปใครสามารถจัดการไอเด็กชินเฉินผู้นี้ได้ ข้าจะปล่อยให้พวกเจ้านะหนีรอดออกไปจากที่นี่ได้แน่นอน โดยปีศาจตนนี้มันก็ให้เวลากลุ่มพระเอกรวมถึงเหล่าทัพโสที่อยู่ที่นี่ครึ่งชั่วโมง ถ้าเกิดว่าใครสามารถจัดการกับพระเอกได้ ตัวมันก็จะยอมปล่อยนั่นเองนะครับ ถ้าเกิดว่าภายในระยะเวลาครึ่งชั่วโมงนี้ พระเอกนั้นยังมีชีวิตเหลือรอดอยู่ ทางเดียวที่จะต้องได้รับก็คือทุกคนจะต้องตายทั้งหมดเท่านั้น ก่อนที่มันจะได้ขอตัวลาออกไปจากที่นี่ก่อนนะครับ ซึ่งในตอนนี้ก็ทำให้เหล่าทัพโสจากเจ็ดราชวงศ์ใหญ่ พวกเขานั้นก็มีความคิดที่แตกต่างกันไปนะครับ ในตอนนี้ก็มีจุดมุ่งหมายอยากจะจัดการฆ่าพระเอก เพื่อที่พวกเขานั้นจะมีชีวิตรอด เพราะมันก็เป็นเพียงแค่ทางเดียวเท่านั้น ถึงแม้ว่าเหล่าทัพโสจากหอปรุงยา หออาวุธ รวมถึงกับหอสายเลือด ทั้ง3คนจะพยายามปกป้องพระเอกเอาไว้ และก็ได้บอกกับเหล่าทัพโสพวกนั้นไป ว่าพระเอกเป็นคนที่ช่วยเหลือชีวิตพวกเขา ถ้าเกิดว่าคิดทรยศและก็ทำลายผู้มีพระคุณแบบนี้ พวกเจ้านั้นมันจะเลวเกินไปหรือเปล่า แต่ถึงแม้ว่าเหล่าทัพโสจากอาณาจักรต้าเว่ยจะพูดยังไงไปก็ตามนะครับ มันก็ยังมีทัพโสจากอาณาจักรต้าหวัง รวมถึงกษัตริย์จากอาณาจักรตาลี ทั้งสองมีความแค้นกับพระเอกเป็นการส่วนตัวอยู่แล้วนะครับ ก็อยากจะทำการโจมตีจัดการฆ่าพระเอกทิ้งไป เพื่อที่พวกเขานั้นจะมีชีวิตรอดออกไปจากที่นี่ ถึงแม้ว่าพวกปีศาจมันจะหาวิธีในการโกหกพวกเขาก็ตาม แต่ถ้าเกิดว่ามันพูดความจริง พวกเขาก็จะมีโอกาสในการรอดชีวิตออกไปได้ แต่ถึงแม้ว่าเหล่าทัพโสกลุ่มนี้คิดจะโจมตีหรือว่าจัดการกับพระเอกก็ตาม พระเอกก็ไม่ได้คิดกลัวเลยนะครับผมมีสีหน้าพร้อมโจมตีพร้อมสู้อยู่ตลอดเวลา แถมก็ยังแสยะยิ้มออกมาแบบมีลางสังหรณ์ว่าเหล่าทัพโสกลุ่มนี้จะถูกฆ่านะครับผม แต่สุดท้ายมันก็ยังมีทัพโสจากอาณาจักรใหญ่บางกลุ่ม พวกเขาเองก็ไปเห็นด้วยในจุดๆนี้ เนื่องด้วยที่พระเอกก็เป็นคนที่ช่วยชีวิตพวกเขาเอาไว้ ไม่สมควรที่จะไปทำการโจมตีหรือว่าฆ่าพระเอกแต่อย่างใด เพราะถ้าเกิดว่าพวกเขาฆ่าพระเอกไปจริงๆ มันก็ไม่ได้แปลว่าพวกปีศาจมันจะปล่อยพวกเขาไปง่ายอาจจะเป็นเพียงแค่กลอุบายของพวกมัน ถึงแม้จะทำการจัดการพระเอกทิ้งไปก็ตาม พวกมันก็ยังสามารถจัดการฆ่าพวกเราทุกคนได้อยู่ดี เป็นเพียงแค่ลูกไก่ในกำมือของพวกมันเท่านั้น และถ้าเกิดว่าเป็นแบบนั้นจริงๆ ก็อาจจะเข้าแผนมันทำให้เจ็ดราชวงศ์ใหญ่ของพวกเราขัดคอขัดแย้งกันเองทางเดียวที่พวกเขานั้นจะต้องทำได้ในตอนนี้ ก็คือร่วมมือกันเพื่อหาทางออก และก็ออกไปจากที่นี่ให้จงได้ แต่ก็จบกันไปก่อนสำหรับ EP นี้นะครับ EP ได้คลิปหน้าเดี๋ยวมาใหม่ในตอนหน้าเลยแล้วกันนะครับสำหรับเรื่องนี้มาทุกวันอังคารวันอาทิตย์นะครับทุกคนโอเคนะครับบ๊ายบาย